เรียนท่านพงศักดิ์สิทธิพงศ์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภาคสี่ กับผมนายสุวัชชัยวิสุทธิเศรษฐกุล รองประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภาคใต้ ขอขอบคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมสัมมนาอนุกรรมการ สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาภาคใต้ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งได้จัดขึ้นที่ภูผาผึ้งรีสอร์ท อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยมีอนุกรรมการ จากการไฟฟ้าเขตตหนึ่งตสองและตสามเข้าร่วมประชุมจำนวน สองร้อยสี่สิบ ท่าน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดประชุมในครั้งนี้ ดังนี้ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและสหภาพแรงงาน ในสภาวะการปัจจุบัน เพื่อให้สอดคล้องตามบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพสภาพการจ้างและตามแผนปฏิบัติของสหภาพ เพื่อให้อนุกรรมการได้มีแนวคิดในการพัฒนาองค์กรในอนาคต เพื่อให้อนุกรรมการสหภาพแรงงานสาขาทั้งสามแห่ง ได้พบปะระดมสมอง รู้จักการทำงานเป็นทีม การเป็นผู้นำและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน และนำไปปรับปรุงวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ การเสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อให้เกิดภาพพจน์ที่ดีต่อองค์กร เพื่อรับทราบความเห็นชี้แจงปัญหาและการวางแผนการปฏิบัติงานของสหภาพ ให้เป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน บัดนี้ได้เวลาเป็นอันเป็นสมควรแล้ว ก็ผมขอเรียนเชิญท่านพงศักดิ์สิทธิพงศ์ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภาคสี่ กล่าวเปิดการประชุมสัมมนาและให้โอวาทพร้อมตอบคำถามแก่อนุกรรมการ สหภาพสาขาภาคใต้ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านประธานสหภาพ เลขาธิการสหภาพ และอนุกรรมการทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม อบรมและสัมมนาอนุกรรมการ สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาภาคใต้ในวันนี้ ตามที่รองประธานภาคได้กล่าวรายงานให้ทราบถึงรายละเอียด และวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมในวันนี้ ผมจึงเชื่อได้ว่า ทุกท่านจะได้รับการประโยชน์จากการประชุมและนำไปปฏิบัติ หรือทำความเข้าใจหรือพร้อมกับชี้แจงให้กับพนักงานและสมาชิกในหน่วยงานของท่าน ซึ่งบทบาทหน้าที่ของอนุกรรมการสหภาพควรที่จะต้องตรวจสอบดูแล ให้เกิดความถูกต้อง และความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย จึงขอให้อนุกรรมการทุกท่าน ได้มีความตั้งใจที่จะทำงานทำหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นงานประจำ ที่ต้องปฏิบัติ หรือแม้แต่งานของสหภาพ ก็ให้ถือว่าเป็นการปฏิบัติงานให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ควรที่จะยึดหลักประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ และร่วมมือร่วมใจกันเพื่อให้การไฟฟ้ามีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมสัมมนาณบัดนี้ และขออำนวยพรให้การประชุมสัมมนาอนุกรรมการ สหภาพแรงงาน รัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาภาคใต้ ในครั้งนี้ดำเนินการไปด้วยดี บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับ ก็ขอบคุณนะครับก็เหมือนกับทางที่ทางท่านรองประธานสาขานะได้กล่าวรายงานให้ทราบแล้ว